สิ่งเล็กๆ ที่เปลี่ยนอนาคตทั้งชีวิตได้ ลองคิดภาพนี้ คนสองคนออกเดินในเส้นทางเดียวกัน มีความฝันคล้ายกัน ตั้งใจจะประสบความสำเร็จเหมือนกัน แต่ผ่านไปหนึ่งปี สามปี ห้าปี ชีวิตกลับแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว คนหนึ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆ อีกคนแทบไม่ขยับไปไหนเลย อะไรคือตัวแปรจริงๆ ที่ทำให้ผลลัพธ์ต่างกันมหาศาล คำตอบไม่ใช่โชค ไม่ใช่โอกาส ไม่ใช่พรสวรรค์ด้วยซ้ำ แต่มันคือ นิสัยเล็กๆ ที่ทำทุกวันจนสะสมกลายเป็นพลังมหาศาล นิสัยเล็กๆ เหล่านี้เหมือนน้ำหยดที่ดูไร้ค่า แต่หากปล่อยให้หยดลงจุดเดิมทุกวัน มันสามารถกัดหินให้เป็นหลุมได้ ชีวิตเราก็เช่นกัน ขยับทีละนิด แต่ไม่หยุด เพิ่มทีละหน่อย แต่ทำต่อเนื่อง ผลลัพธ์ในระยะยาวจะเปลี่ยนระดับ จนคุณแทบไม่จำตัวเองไม่ได้ บทความนี้จะพาคุณมองเห็นศาสตร์ของนิสัยเล็กๆ ในแบบลึก ซึ้ง ชัด จนคุณจะรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ คุณแค่ต้องเปลี่ยน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน แล้วผลลัพธ์จะย้อนกลับมาสร้างอนาคตที่คุณไม่เคยคิดว่าเป็นไปได้ เตรียมพร้อมนะครับ เพราะต่อจากนี้ คุณกำลังจะเข้าใจพลังของความเล็กที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตมนุษย์ หนึ่ง กฎของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลไกที่เปลี่ยนคนธรรมดาเป็นคนไม่ธรรมดา ลองคิดภาพนี้ คนสองคนออกเดินในเส้นทางเดียวกัน มีความฝันคล้ายกัน ตั้งใจจะประสบความสำเร็จเหมือนกัน แต่ผ่านไปหนึ่งปี สามปี ห้าปี ชีวิตกลับแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว คนหนึ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆ อีกคนแทบไม่ขยับไปไหนเลย อะไรคือตัวแปรจริงๆ ที่ทำให้ผลลัพธ์ต่างกันมหาศาล คำตอบไม่ใช่โชค ไม่ใช่โอกาส ไม่ใช่พรสวรรค์ด้วยซ้ำ แต่มันคือ นิสัยเล็กๆ ที่ทำทุกวันจนสะสมกลายเป็นพลังมหาศาล นิสัยเล็กๆ เหล่านี้เหมือนน้ำหยดที่ดูไร้ค่า แต่หากปล่อยให้หยดลงจุดเดิมทุกวัน มันสามารถกัดหินให้เป็นหลุมได้ ชีวิตเราก็เช่นกัน ขยับทีละนิด แต่ไม่หยุด เพิ่มทีละหน่อย แต่ทำต่อเนื่อง ผลลัพธ์ในระยะยาวจะเปลี่ยนระดับ จนคุณแทบจำตัวเองไม่ได้ บทความนี้จะพาคุณมองเห็นศาสตร์ของนิสัยเล็กๆ ในแบบลึก ซึ้ง ชัด จนคุณจะรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ คุณแค่ต้องเปลี่ยน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน แล้วผลลัพธ์จะย้อนกลับมาสร้างอนาคตที่คุณไม่เคยคิดว่าเป็นไปได้ เตรียมพร้อมนะครับ เพราะต่อจากนี้ คุณกำลังจะเข้าใจพลังของความเล็กที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตมนุษย์ สอง ทำไมคนส่วนใหญ่ล้มเหลว เพราะพวกเขามองข้ามสิ่งที่เล็กเกินไป มนุษย์เรามีความเชื่อผิดๆอยู่ สาม อย่าง ซึ่งเป็นสาเหตุให้ชีวิตไม่ขยับไปไหน หนึ่ง คิดว่าสิ่งเล็กๆ ไม่สำคัญ เพราะมันยังไม่เห็นผลทันที แต่สิ่งที่เห็นผลช้า คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดเสมอ สอง คิดว่าต้องพร้อมก่อนแล้วค่อยเริ่ม แต่จริงๆ แล้ว เริ่มก่อน ค่อยเก่งทีหลังเสมอ สาม มองผลลัพธ์รายวันมากกว่ากระบวนการรายวัน ผลลัพธ์คือผลของอดีต นิสัยคือผู้กำหนดอนาคต คนที่ย่ำอยู่กับที่ไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่เพราะพวกเขาประเมินพลังของสิ่งเล็กๆ ต่ำกว่ามาก สาม นิสัยเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง พร้อมตัวอย่างลึกแต่ละข้อ ต่อไปนี้คือนิสัยเล็กๆ ที่ดูธรรมดามาก แต่เปลี่ยนชีวิตระดับ สิบ เอ็กซ์ ได้จริงหากทำทุกวัน หนึ่ง อ่านวันละ สิบ นาที สิบ นาทีอาจดูน้อย แต่ในหนึ่งปี คุณจะอ่านได้มากกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ เล่ม และในโลกจริง คนที่อ่านและเรียนรู้สม่ำเสมอ คือคนที่รวย เร็วกว่า คิดลึกกว่า และเติบโตเร็วกว่าเสมอ สอง เขียนเป้าหมายวันละสามบรรทัด เป็นนิสัยของนักธุรกิจระดับโลกเกือบทุกคน เพราะมันทำให้จิตใต้สำนึกจัดลำดับความสำคัญให้คุณโดยอัตโนมัติ สาม ออกกำลังกาย สิบ นาที ถึง สิบห้า นาที ไม่ใช่เพื่อหุ่น แต่เพื่อให้สมองคม ว่องไว คิดเร็ว ฟื้นตัวไวกว่า สี่ ลดสิ่งทำลายเวลาหนึ่งอย่างต่อวัน ไม่สำคัญว่าคุณทำอะไรเพิ่ม สำคัญว่าคุณเลิกอะไรที่ไม่จำเป็นได้บ้าง ห้า อยู่กับคนพลังบวกอย่างน้อย ห้า นาทีต่อวัน บทสนทนาที่ดีเพียงครั้งเดียว เปลี่ยนทิศชีวิตคุณไปอีกทางได้เลย หก ตรวจเงิน สอง นาที เพราะคนที่รวยเร็วคือคนที่รู้ตัวเลขของตัวเองเสมอ เจ็ด ฝึกสมาธิ สาม นาที แค่ สาม นาที แต่ช่วยเพิ่มพลังโฟกัส ลดความฟุ้งซ่าน และแก้ปัญหาเก่งขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งหมดนี้ดูเล็กมาก แต่ลึกลงไป มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลย สี่ คุณภาพชีวิตไม่เท่ากับการตัดสินใจครั้งใหญ่ แต่เท่ากับการตัดสินใจเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน คนที่ชีวิตดี ไม่ใช่คนที่ตัดสินใจถูกครั้งใหญ่ แต่เป็นคนที่ตัดสินใจเล็กๆ ได้ดีหลายพันครั้ง ตัวอย่างง่ายๆ เลือกอ่าน สิบ นาที หรือเลือกเล่นมือถือ เลือกเดิน ห้า นาที หรือเลือกนั่งต่อ เลือกเก็บเงิน ห้าสิบ บาท หรือเลือกใช้จนหมด เลือกเรียนรู้ใหม่หนึ่งบท หรือเลือกเลื่อนออกไปพรุ่งนี้ ทั้งหมดนี้ไม่มีข้อไหนยิ่งใหญ่เลย แต่ทุกข้อคือจุดเปลี่ยนชะตาชีวิต เพราะชีวิตไม่เปลี่ยนตอนคุณทำสิ่งยิ่งใหญ่ ชีวิตเปลี่ยนตอนคุณไม่ยอมละทิ้ง สิ่งเล็กๆที่ถูกต้อง หก พลังของความสม่ำเสมอ ช้า แต่ชนะทุกสนาม ความสม่ำเสมอคืออาวุธลับของคนสำเร็จทุกยุค เพราะมันคือการประกาศกับโลกว่า ฉันยังอยู่ ฉันยังเดินต่อ และฉันยอมสะสมแม้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวัน คุณไม่จำเป็นต้องเร็วที่สุด คุณแค่ต้องเป็นคนที่ไม่หยุด แม้เต่ายังชนะกระต่ายได้ เพราะเต่ามีอย่างเดียวที่เหนือกว่า คือความสม่ำเสมอ ไม่มีพลังไหนในโลกสู้พลังนี้ได้ ถ้าคุณเดินต่อ เนิบเนิบ ช้าช้าๆ แต่ไม่เคยหยุด คุณชนะคนที่เก่งกว่า ฉลาดกว่า มีต้นทุนมากกว่าได้เสมอ เจ็ด นิสัยเล็กๆ สร้างตัวตนใหม่ และตัวตนใหม่สร้างอนาคตใหม่ คนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ไม่ใช่คนที่ฝืนทำสิ่งใหม่ แต่เป็นคนที่เปลี่ยนตัวตนของตัวเอง ถ้าคุณอยากเป็นคนอ่านหนังสือบ่อย อย่าบังคับตัวเองให้อ่าน แต่ควรเปลี่ยนความเชื่อภายในว่า ฉันเป็นคนรักการเรียนรู้ อยากออกกำลังกาย เปลี่ยนเป็น ฉันคือมนุษย์ที่ดูแลสุขภาพตัวเอง อยากมีเงินมากขึ้น เปลี่ยนเป็น ฉันคือคนจัดระบบการเงินได้ดี นิสัยเล็กๆ คืออิฐแต่ละก้อน ตัวตนคือบ้านที่กำลังค่อยๆ ถูกสร้างขึ้น เมื่อบ้านเสร็จ ชีวิตก็เปลี่ยนแบบถอนรากถอนโคน แปด นิสัยเล็กๆ สิบเจ็ด ข้อที่สร้างผลมหาศาล ชุดลับ ระดับนักธุรกิจ เพื่อให้คุณนำไปใช้จริง ผมรวบรวมมาให้ครบที่สุด นิสัยเล็กๆ แต่ผลลัพธ์แรงระดับเปลี่ยนชีวิต ตื่นเร็วขึ้น สิบถึงสิบห้า นาที เขียนเป้าหมายก่อนเริ่มงาน อ่าน สิบ นาที ออกกำลังกาย สิบห้า นาที วางแผน สาม งานสำคัญต่อวัน ลดสิ่งรบกวนหนึ่งอย่าง ไม่แตะมือถือทันทีหลังตื่น เก็บเงินขั้นต่ำวันละ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาท ทำหนึ่งอย่างให้เสร็จก่อน ค่อยเริ่มงานถัดไป เรียนรู้ออนไลน์วันละหนึ่งบท ฝึกความกตัญญูวันละหนึ่งนาที ทำงานยากก่อนงานง่าย สื่อสารกับคนคุณภาพวันละหนึ่งครั้ง ทบทวนตัวเองก่อนนอนสามบรรทัด เคลียร์โต๊ะทำงานทุกคืน เดินห้านาทีหลังอาหาร ยืนหยัดในสิ่งที่เริ่ม แม้เพียงน้อย แต่ต้องทุกวัน คุณไม่ต้องทำทั้งหมด แค่เลือกมา สามถึงห้า ข้อ แล้วทำให้ได้ สามร้อยหกสิบห้า วัน ชีวิตคุณจะเปลี่ยนชนิดคุณงงว่า นี่เราทำได้ยังไง เก้า ความลับที่แท้จริง นิสัยเล็กๆ เปลี่ยนโชคชะตาได้ โชคไม่ได้สุ่ม โชคเป็นผลลัพธ์ของการสะสมระดับยาว คุณอ่าน คุณมีความรู้ คุณเรียนรู้ คุณมองเห็นโอกาส คุณเตรียมตัว คุณพร้อมคว้า คุณสม่ำเสมอ คุณเก็บเกี่ยว คุณวินัย คุณไม่พลาดสิ่งสำคัญ คุณพัฒนา คุณเฉียบขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้คือโชคดีแบบที่คุณสร้างเอง สิบ วิธีสร้างนิสัยเล็กๆ ให้ติดถาวร เทคนิคทางจิตวิทยา หนึ่ง เริ่มจากสิ่งเล็กที่สุดเท่าที่ทำได้ ไม่ใช่ ยี่สิบ นาที แต่เริ่มจาก สอง นาทีได้ด้วยซ้ำ สอง ทำให้มันง่ายที่สุดเท่าที่ทำได้ อยากออกกำลังกาย ก็จัดรองเท้าไว้ข้างเตียง อยากอ่านหนังสือ ก็วางไว้บนหมอน อยากออมเงิน ก็ตั้งระบบตัดอัตโนมัติ สาม ทำทันทีเมื่อถึงเวลาไม่ต่อรองกับตัวเอง วินาทีแรกคือช่วงที่อันตรายที่สุด ถ้าคุณลังเล ห้า วินาที คุณแพ้แล้ว สี่ ผูกนิสัยใหม่เข้ากับนิสัยเดิม แปรงฟัน อ่านสองหน้า ดื่มกาแฟ
เขียนเป้าหมาย เข้านอน ทบทวนสามบรรทัด ห้า ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ ทุกครั้งที่ทำได้สำเร็จ สมองจะหลั่งโดพามีน และสร้างวงจรนิสัยอัตโนมัติ สิบ สรุป สิ่งเล็กๆ ที่คุณเริ่มวันนี้ จะกลายเป็นชีวิตที่คุณอยากมีในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า นิสัยเล็กๆ คือการลงทุนที่ให้ดอกเบี้ยสูงที่สุดในชีวิตมนุษย์ ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้พรสวรรค์ ไม่ต้องใช้ฐานะ มีแต่การสม่ำเสมอเท่านั้น เพราะสุดท้าย คุณไม่ใช่ผลรวมของความตั้งใจ คุณคือผลรวมของนิสัยที่คุณทำทุกวัน วันนี้คุณเลือกสร้างนิสัยแบบไหน อีก ห้า ปีข้างหน้า ชีวิตคุณจะตอบกลับด้วยแบบนั้นเป๊ะ ถ้าคุณเปลี่ยน หนึ่งเปอร์เซ็นต์วันนี้ คุณจะเปลี่ยนทั้งชีวิตในวันหน้าอย่างแน่นอน